สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทางช่องของเรานะครับ ก็ทางช่องของเราก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับทางช่องของเราก็จะ นำนะครับเลขอาจารย์ที่เข้าบ่อยๆนะครับ ที่เข้า นะครับเราก็ติดตามมานะครับ มางวดนี้นะครับเลขลับ เลขลับ หนองบัวลำพูนะครับ เลขลับของ หนองบัวลำพูนะครับก็ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ให้สี่หางเองครับให้ นิดเดียวสำหรับคนที่มีทุนน้อยนะครับก็ลองดูนะครับให้ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามครับ ศูนย์ สองกับศูนย์ สามนี่น่าสนใจนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นตัวเลขนำโชคให้ท่านผู้ชมก็เป็นไปได้นะครับก็ลองไปพิจารณาดู มาพร้อมกับพระอาจารย์ ปริศนานะครับ ปริศนา มางวดวันที่สิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยหก กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ รู้สึกมัน ยังไงยังไงอยู่นะครับลิ้นไม่ไปกับปากคำพูดนะครับก็ขอประทานอภัยทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพระอาจารย์ปริศนา ก็ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับศูนย์ตัวเดียว วิ่งเลยครับศูนย์เป็นหลักสิบด้วยนะครับหลักสิบล่างนะครับอันนี้มั่นใจนะครับอาจารย์ปริศนามั่นใจ จับคู่ให้สองหาง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ นี่เป็นตัวเลขนำโชคหรือเปล่านะครับซึ่งไปตรงกับเลขลับหนองบัวลำพูครับศูนย์ สามนะครับศูนย์ สาม ไม่แน่นะครับแล้วก็ อาจารย์ปริศนาก็เน้นให้ศูนย์ สามตัวเดียวครับหางเดียว แล้วก็บอกว่าศูนย์เป็นหลักสิบหน่วยเท่านั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบนะครับก็ อย่าลืมนะครับแคปเอาไว้หรือว่าจะเขียนไว้นะครับไปพิจารณาเปรียบเทียบกับท่าน อาจารย์อื่นๆนะครับที่ทางช่องของเราได้ลงให้นะครับ งวดนี้ก็ตรงกันแล้วครับจากเลขลับหนองบัวลำพูนะครับศูนย์ สามนะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขเห็นไหมครับ ชัดหรือเปล่านะครับมาดูของเลขลับ หนองบัวลำพูก่อนนะครับ เลขลับหนองบัวลำพูก็ให้มานะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกให้มาสี่หางนะครับเท่านั้นครับ ตัวเลขน้อยนะครับน่าลงทุนนะครับ ก็ให้ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สามนะครับ มีสี่คู่สี่หางนะครับลองไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยพระอาจารย์ปริศนานะครับ ปริศนา วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวิ่งล่าง ตัวเดียวศูนย์ครับศูนย์ตัวเดียวนะครับ หรือจะรูดศูนย์ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าศูนย์วิ่งศูนย์นะครับ จับคู่ให้นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าศูนย์เป็นหลักสิบ ล่างเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางครับก็ขอขอบพระคุณ เลขลับหนองบัวลำภู กับพระอาจารย์ปริศนานะครับที่แบ่งปันแนวทางมาให้ท่านผู้ชม ที่ชื่นชอบตัวเลขนะครับนำไป พิจารณานะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงวาสนาดูทางช่องก็ลองนำมาลงให้ท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจทางช่องของเราด้วยนะครับ งวดก่อนไม่ได้ไม่ได้ลงนะครับ เพราะว่า ไม่ว่างครับ ก็เลยไม่ได้ลงงวดนี้ก็ลงให้แล้วนะครับ หลายๆอาจารย์นะครับที่ยังไม่ลงให้ก็ติดกำลังติดตามอยู่นะครับ ติดตามมานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงทางใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับใช้สติ นะครับ ในการที่จะนำไปลงทุนนะครับ ทางช่องของเราก็ลงมาเป็นเพียงแนวทาง ถ้าท่านชอบ ท่านก็ลอง นำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อันนี้ไม่แน่หรืออาจจะดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้างวดหน้ามันเข้า งวดนี้มันเข้างวดหน้าก็ จัดไปเลยนะครับ ก็ ท้ายคลิปนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทางช่องของเรา มีโชคมีลาภ ตัวเลขที่ ลง ทางช่องก็ขอให้เป็นตัวเลขที่นำโชคให้ท่าน ถูกนะครับมีเงินมีทองใช้ ครับ แล้วก็เงินทองไหลมาเทมา บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ